รวมจิตใจของตนให้นแน่วแน่อย่าให้ใจมันพุ้งซ่นไปทางอื่นเวลานี้เป็นเวลาที่เรามาพร้อมเพียงกันเพื่อฝึกจิตใจให้มันตั้งมั่นลงไปต่อผู้สธรรมหรือเรา มาปฏิบัติบูบชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้ประเสริฐในโลกกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์สาวกของพระภูมพราภาคเจ้าที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว,วพวกเราพยายามดำเนินตามรอยของพระองค์ท่าน ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นการปฏิบัติบูชา <c oughs> <c oughs> อันบูชานั้นมีอยู่สองอย่างอามิตรบูชาหนึ่งได้แก่การบูชาด้วยอามิตรคือสิ่งของ เ่นดอกไม้ถูกเปลี่ยนของหอมต่างๆมีเรียกวา่าอมิตสบูชาปฏิบัติบูชาได้แก่การปฏิบัติตามธรรมธรรสั่งสอนของพุทธเจ้าให้เต็มความสาม,มารถไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทาไม่เลือวิสัย,ยจริงๆแล้ว ไม่ถอยไม่เห็นแก่ความสุขตัวครั้งตัวคราวเช่นสุขในการหลับการนอนสุขในการบริโภคอาหารสุขในการเพลิดเพลินในหมอรสมนตต่างๆโมนีสำหรับผู้ฝึกฝนจิตใจแล้ว ันก็ต้องเว้นจากความสุขเหล่านี้เรียกว่าไม่ติดอยู่ในความสุขเหล่านี้ถึงแม้จะได้รับก็ไม่ติดโดยเฉพาะความเพลิดเพลินในมรสรสพคบกันในฟ้อนรำขับร้องตา่างๆอันนี้ไม่ควรจริงๆสำหรับผู้ปฏิบัติทางจิตใจมุง่งความสงบเป็นที่ตั้ง ความสงบกับความเพลิดเพลินมันก็กลงกันข้ามผู้ใดชอบกับความเพลิดเพลินคนนั้นเท่ากับว่าชอบกับความทุกข์นั่นเองแหละก็ความเพลิดเพลินนั้นมันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์คือมันเป็นเหยื่อล่อให้จิตดวงนี้นะติดข้องอยู่ในโลกอันนี้ เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกนี้ไม่รู้จักจบจ,บจักสิ้นก็เพราะความพเพลิดเพลินนี่แหละเป็นมูลเหตุัต์ทั้งหลายจะได้คลองอยู่ในโลกนี้ผู้ใดชอบความสงบก็พึสปฏิบัติไปเพื่อความสงบทางจิตใจผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติออกจากโลกนี้ มองเห็นโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายยุ่งเหยิงมีการอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่รู้จักให้อภัยต่อกันและกันเขาทํานองว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอันนี้มันมีอยู่ในโลกนี้หาได้ผมไปนักประหญาดผู้มีปัญญา ท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จึงได้เหนื่อยหน่ายไม่ปรารถนาที่จะมาเกิดในโลกนี้อีกก็จึงภาวนาเข้าไปใช้ปัญญาสอนจิตให้ปล่อยให้วางสันทังห้าอันนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อใจปล่อยวางขันห้านี้ได้ก็เป็นอันว่าจบลงเละไม่ต้องมาเกิดอาศัยขันห้านี้อีกต่อไปถ้าผู้ใดยังไม่ดำริตรีตองที่จะปรงจะวางขันห้านี้ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่อยากหนีจากโลกนี้ อยากมาเกิดอยู่ในโลกนี้อีกเมื่อมันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีแก่มีเจ็บมีตายเป็นกฎธรรมดาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละท่านจึงเบื่อหน่ายเพราะว่าเกิดมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนชีวิตนี้ พอแต่ให้มาห่วงมาอะไรเป็นทุกข์เฝ่าโยไปอยู่ไปความแก่ก็บีบท่านเข้ามาร่างกายนี้ก็ทุดโทมไปนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขยืนเดินอะไรก็ไม่เป็นสุขเพราะร่างกายนี้มันทุดโทมมันอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อยังนม สำหรับผู้ที่ไม่ประมาทที่นายดูร่างกายนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปแล้วมันถึงได้เบื่อหน่ายกันคนมัวเมาคนหลงแล้วไม่ได้คิดหรอกเมื่อเวลายังหนุ่มยังแน่นนี่เป็นสามถบออกสามวาไม่คิดว่าตนจะแก่จะตายง่าย ก็ะส่งใจให้พเพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆอันนี้นับว่าเป็นภัยอันตรายต่อชีวิตอย่างยิ่งบุคคลจึงไม่ควรที่จะมัวเมาประมาาควรพากันสำรวมจิตใจเข้ามาภายใน ให้มาตั้งสงบนิ่งอยู่ภายในเมื่อใจสงบนิ่งไปแล้วจึงหยิบยกเอาเรื่องต่างๆหมดนี้มาพิจารณามันก็เห็นแจ้งก็เห็นโทษของมันทำไมเห็นโทษนันเช่นอย่างขันห้าอย่างนี้นะโทษของกันห้าคือคือความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนั่นเองเนี่ย ความบอกไม่ได้บังคับไม่ฟังไม่เป็นไปตามใจหวังนั่นแหละคือโทษของขันห้าไม่ใช่อื่นไกลอ่ะอันธรรมดาดวงจิตเนี่ยมันมันมาอาศัยอยู่ในขันห้านี้แล้วมันก็ต้องการอยากจะให้ขันห้านี่ยั่งยืนไปตลอดอนันตการนู่นเลยไม่ต้องการในขันห้านี้มันแตกมันดับ มีความมุ่งหมายของจิตอ่ะแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามความมุ่งหมายเพราะกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นกฎธรรมดามันมีอยู่ว่าจิิงได้เมื่อมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็ย่อมแปรพลวนในท่ามกลางแล้วก็แตกดับในที่สุดนี่กฎธรรมดาของโลกธนิวัตอันนี้มนันเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแี่ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงสอนใจนี้ให้ปล่อยให้วางขันห้าอันนี้ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนเพราะการถือมัน่นไว้จะนั้นมันเป็นทุกข์ทุกข์จริงๆเลยเมื่อขันห้านี้มันวิบัติแปรปรวนไปจิตที่หวงขันห้าอยู่นี้มันก็เป็นทุกข์แล้วเดือดร้อนนะ ทั้งกลัวตายด้วยทั้งไม่อยากพลักพากจากรูปจากนามอันนี้ไปเลยเมื่อได้เกิดมาแล้วได้มีความอินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ที่เขาประดับประดาตกแต่งไว้หรือเขาอาวางไว้จำหน่ายขายอยู่ตามร้านต่างๆ มือเน่เมื่อเห็นเขาแล้วก็อยากได้ก็พอใจโดยคิดว่าแม้โลกนี้สีวิไลจริงๆน่าอยู่น่าอาศัยจริงๆแถวหนนน,นทางก็ราบเรียบอาคารบ้านช่องก็สวยงามบุคคลผู้ไม่มีปัญญาลรวไปเห็นเขาประดับประดาตกแต่ง พัฒนาขึ้นมาแล้วก็หลงสำคัญว่าโลกนี้เป็นสวรรค์ไปจิตใจก็คลองอยู่อย่างนั้นแหละยินดีกับโลกนี้อยู่อย่างนั้นอันนี้แหละเหตุปัจจัยที่จะให้จิตใจของคนเราเนี่ยละจากร่างอันหนึง่งแล้วก็ไปสู่ร่างอีกร่างหนึง่งอยู่อย่างนี้ล่ำไป เพราะว่าใจนี่แหละมันสำคัญผิดคิดว่าโลกสงสารอันนี้น่าอยู่น่าอาศัยแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าอยู่อาศัยอะไรเลยก็มันก็น่าอยู่ไงแล้วมันไม่เที่ยงเกิดมาแล้วไม่ท่ะไรความแก่ก็ตามมาแล้วปรากฏว่าร่างกายสังขารนี่กับทุดโทมไป เป็นบางสิ่งบางอย่างไปก่อนขาหูไม่เสียตาเสียตาม,มัวอ,อย่างนี้แหละเนื้อถ้าหูดีตาดีเอาผมมันงอกอย่างนี้ถ้าผมไม่งอกเอาฟันหลุดฟันล่อนไปในทันเท่าแก่ชราฟันหลุดไปหมดแล้วก็มีบางคนเนะี่ย หรือไม่ทนั้นก็มีโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงมาเบียดเบียนเอาได้สวยทุกขวเวทนาอยู่นั้นก็ทั้งหมดนี้มันก็เป็นลักษณะแห่างความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ทั้งที่มีวิญญ,ญาณครองก็ดี ไม่มีวิญญาณครองก็ดีมันก็ล้วนแตเ่เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนในถ้ำกลางก็แตกดับในที่สุดทั้งนั้นเลยเมื่อเป็นเช่นนี้บางคนก็คิดว่าภาวนาลงไปแล้วมันตรงไม่ตกวางไม่ลงจะทำยังไงอ,ะอ่ะ เมื่อวางไปแล้วมันยังกลับมายินดีมันอีกอยู่ยังกลับมาเสียใจเศร้าโศกเวลามันวิบัติแปรผันอยู่ไม่สามารถจะระง,งับความโศกเศร้าเสียใจต่างๆได้แล้วจะทำยังไงก็จะทำยังไงก็พยายามสอนจิตใจเข้าไปเรื่อยๆสินี่แหละึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญน้อยอ่ะ ทั้วอำนาจกิเลสไม่ได้อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการสั่งสมบุญกุศลก็ใช้ปัญญาสอนจิตใจเข้าไปเพราะว่าบุญน้อยนั่นจิตใจก็กำลังน้อยกำลังอ่อนมันจึงสู้กับกำลังของกิเลสอันมีประมาณมากนั่นไม่ได้เพื่อใหคิดได้อย่างนี้แล้วก็ ตอนใจข้งตนให้ทำความพอใจในบุญในคุณเข้าไปคุณพรระัตนาไกลอย่างนี้ต้องมันนึกถึงและกมันทำความเคารพความเรื่อมใสพอใจอย่างยิ่งเมื่อได้พระคุณทังสามนี่มาเป็นที่พึ่งในใจอย่างสูงขึ้นไปแล้วก็ใจมีกำลังเข้มแข็งจะไม่วันไหว ต่อสังขารอันแปรปวนไปนั้นและจะไม่หลงเพิดเพลินมัวเมากับสังขารร่างกายที่มันเป็นปกติสุขไปโดยจะต้องรู้ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องแปรปรวนแน่นอนร่างกายอันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเปล่งปังอย่างนี้ร่ำไปเราก็รู้กันเห็นกันอยู่แล้วนี่ ผู้ที่เกิดก่อนเราเ็นมารดาบิดดาลุงป้าน้าอาทั้งหลายหมู่นั้นท่านเกิดก่อนเราร่างกายท่านก็ทุดโทมให้เราเห็นอยู่แล้วสะนไหนละ่ะจึงจะไม่พิจารณากันเห็นก็เห็นไป,ปเป่าๆคนส่วนมากไม่ได้พิจรารณาไม่นึก,กว่าตนจะ คงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเไม่ได้เตือนตอนเลยเห็นแล้วก็แล้วไปเฉยๆนี่แหละแล้วก็ไม่ได้นึกถึงว่าก็เพราะบุญน้อยนี่แหละเกิดมาในโลกนี่อายุก็สั้นเพราะบุญน้อยหมดบุญแล้วก็ตายคนเรานะ่ะเ็อย่างนั้นดังนั้นแหละ จงสั่งสมบุญกุศลให้มากไว้นี่ก็สอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างเนี้เมื่อพิจารณาเห็นก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสังขารทั้งหลายนังกล่าวมา <c oughs> อันคนเราเนะี่ยมันไม่รู้รู้ทางอย่างนี้แหละมันถึงได้ประมาทมัวเอาไป ถ้ารู้ว่าการสั่งสมบุญนี่นำมาสึ่งความสุขจริงการสั่งสมบาปนำมาสึ่งความทุกข์ถ้ามันรู้ชัดๆอย่างนี้ละมันก็เว้นบาปได้เลยแล้วก็สั่งสมบุญกุศลได้เต็มที่เลยแต่มันไม่เคยคิดคนส่วนมากเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนี้เลยบางคนมันถึงได้ทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำ อย่างนี้แหละถ้าว่าเป็นผู้คิดได้อ่านออกดังอธิบายมานี้แล้วมันก็ยังเหลือแต่บุญเท่านั้นนะบะเนียบาปนั่นจะต้องขจัดกันให้หมดไปเลยเพราะว่าเมื่อเราไม่ชอบมันแล้วเราเราไม่ทำมันอะ่ะมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ในบาปทั้งหลายอ,อย่างนี้นะถ้าขอให้ใจนี้ไม่ชอบได้อย่างเดียวแล้วทิ้งได้เลย อัในนี้ใจมันชอบมันอยู่เมื่อใจชอบแล้วมันก็ต้องใช้กายทำใช้วาจาพูดไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่งตางๆนี่ผู้นั้นกำลังสะสมเหตุแห่งทุกข์ใครเก่ตัวเองอยู่ก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้แหละผู้ที่ท่านรู้ตัวท่านกบเว้นก็ไม่ทําไม่พูดสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่งตางๆมีฆ่าตัดเป็นต้น นังที่เคยอธิบายมาแล้วบ่อยๆเรื่องการทำบาป <c oughs> มันก็ไม่นอกเหนือไปจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่แหละการทำบาปขอให้คิดเอาโดยสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันการเบียดเบียนกันและกันบางคนเขาว่าอ้าการดื่มเหล้าเมาสุรานั้นไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำไมถึงเป็นบาป มันไม่เบียดเบียนยังไงอ่ะการเบียดเบียนกันในโลกอันนี้เป็นส่วนมากนั้นมันก็เกิดมาจากการดื่มเหล้ามืนเมาจนลืมสติจนลืมตัวประคองจิตตัวเองไว้ไม่อยู่เมื่อมีใครมากระทบกกระทั่งเข้าหน่อยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟลงมือประหัตประหารผู้อื่นได้เลย นี่แหละอย่าว่าแต่คนธรรมดาสามัญเลยแต่พ่อแม่ของตัวเองก็ยังฆ่าได้ลูกของพ่อของแม่บางคนนะเป็นอย่างนั้นมันเกิดจากขอาเมานี่แหละเมื่อมันเมาเมามากๆแล้วมันก็ส่งเสริมความโกรธนี่ให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละ นักปราดผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงเว้นจากกรรมทั่วทั้งหลายเหล่านี้แม่จะไม่สมบูรณ์พูนสุขด้วยสมบัติเข้าของเงินทองมากมายอะไรก็ตามบุคคลนั้นสามารถเว้นจากบาปกรรมเหล่านี้ได้ในเมื่อตอนต้องการอยากจะเว้นนะไม่ไม่มีการอ้างโน้อนอ้างนี้อะไรเลย ก็เมื่อพิจารณาเห็นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมนำทุกข์นำโทษมาให้อย่างนี้แล้วก็เว้นเอาเลยทีเดียวสิ่งใดเป็นบาปเราก็ไม่ทำไม่พูดแต่แล้วมันก็หมดเนื่องกันบางบาปบางอย่างมันก็เกี่ยวกับอาชีพอย่างว่านั่นแหละสำหรับผู้มีปัญญาแล้วอาชีพอะไร มันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษเขาก็เวน้นเขาก็พยายามแสวงหาอาชีพที่มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรน,นั้นคนคนไม่มีปัญญาเนี่ยมันไม่รู้จักเวน้นไม่ทราบจะเว้นไปยังไงตนมีความรู้เพียงเท่านี้เช่นชาวประมงอย่างนี้นะ จนมีความรู้แต่เพียงการจับสัตว์น้ำไปขายเลี้ยงชีพยอย่างนี้แล้วจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ถนัดเพราะไม่ได้ฝึกฝนอบรมมาในวิชาแขนงอื่นๆก็มันหลงเข้าใจผิดตั้งแต่บเบื้องต้นนั่นแหละโดยไปคิดว่าไปเป็นชาวประมงเนี่ย มันจะหาเงินได้ง่ายดีเมื่อจับสัตว์ได้วันไหนก็ต้องได้เงินวันนั้นเลยแล้วก็ได้กินอิ่มท้องจะด้วยแล้วมันไม่นึกถึงอ,อก,การไปทำลายชีวิตของสัตว์อย่างนี้นสัตว์ทั้งหลายมันเดือดร้อนไหมไม่ได้คิดแล้วสัตว์ทั้งหลายมันกลัวตายไหมแล้วตัวเองล่ะกลัวตายไหม ไม่ไม่ได้นึกทบทวนอะไรหรอกคนเราส่วนมากนะเราถือเป็นธรรมดาเลยการฆ่าสัตว์ชีวิตเนี่ยแต่บางคนก็มีความเห็นว่าอย่าไปฆ่าคนก็นแล้วกันถ้าสัตว์เันฉานเอามาทำเป็นอาหารนี่ไม่เป็นบาปหรอกอย่างนี้บางคนก็เห็นไปอย่างนี้ เห็นอย่างนี้เนี่ยว่าไม่ได้เอามาเอาความเห็นของตนไปเทียบกับคําสอนของพระพุทธเจ้าแต่เท่ากับว่าบุคคลพวกนั้นไม่ไม่นับถือพระพุทธเจ้านั่นเองเนี่ยไม่นับถือพระปัญญาศัตรูของพระพุทธเจ้าก่อพระพุทธเจ้าสัสรูแจ้งเตือนตลอดเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วนี้ แต่ทำไมจึงไม่ไม่คิดตัวบ้างนี่ไม่คิดก็เพราะอาวิชชาตัณหาน่นักครอบงมจติตใจอย่างรุนแรงคิดไม่ได้อ่านไม่ออกเลยนี่เพวัะน,นั้นผู้ใดมีโอกาสได้ขุดผลอบรมตนผู้นั้นจึงคือว่าเป็นลาบอันประเสริฐโดยแท้ ผู้ใดไม่ยินดีที่จะฝึกผลอบรมตนให้ความบระพฤติของตนเป็นไปตามทำตามวินัยคำสอนของผู้เจ้าออผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนอาภัพเป็นคนที่เรียกว่าไม่ไม่สาม,มารถที่จะทําความดีให้งอกงามเจริญขึ้นในตนได้นี่แหละท่านจึงไยกว่าเป็นคนอาภัพนัออ่น ผู้ที่เป็นพักพระบุคคลน,นั่นเป็นผู้มีความสามารถสั่งสมบุญกุศลประพฤติคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในตนได้แม่ขึ้นชื่อว่าความดีหรือว่าบุญกุศลแล้วมันจะยากลำบากเข้าใดก็ไม่ย่นย่อท้อถอยยินดีทำมันยังวันยังขําเลย ขึ้นชื่อว่าบาปแล้วมันจะสะดวกสบายยังไงก็ไม่ทำเพราะมันนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลังไม่ใช่พอทำบาปลงแล้วมันจะเป็นทุกข์ปัจจุบันตันด่นดวนนั้นไปเลยมันถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็จะเข็ดขยดแหละแต่อันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นมันจะไปฆ่าตัดชดชีวิตก็ตามไปฆ่าผู้ฆ่าคนก็ตาม ข้ามาแล้วก็เฉยสบายอยู่ยงั้นเลยเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างนี้สาเหตุที่คนเราจะเลินเล่อประมาทเพราะว่ากรรมที่ทํานั้นมันยังไม่ให้ผลก่อนมันยังไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ก่อนทั้งนี้เพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่ากรรมอย่างอื่นยังให้ผลต่อ อัธภาพร่างกายนี้อยู่เช่นบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนนั้นมันยังให้กำลังให้ผลอยู่นี่นะผลบุญนั้นยังไม่หมดเพราะฉะนั้นผลบุญเหล่านั้นแหละรักษาชีวิตไว้รักษาจิตใจไว้ไม่ยอมให้บาปกรรมที่ทำในปัจจุบันเนี่ยมันตามให้ผลก่อนเพราะว่า บุญกุศลที่ทำมานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผลแก่ผู้กระทำเต็มที่มันเป็นอย่างนี้กฎธรรมดาของโลกอันเนี้ยดังนั้นน่ะผู้ดใดมาพิจารณาเห็นโทษของบาปของคำต่างๆวันนี้แล้วก็ให้พึ่งพยายามสังวนระวัง อธิษฐานใจละเว้นแล้วก็พยายามละเว้นส่วนที่ร่วงล้ำกระทามาแล้วพยายามสังวรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในใจต่อไปอีกโดยมาพิจารณาเห็นอัตภาพร่างกายนี่แหละเมื่อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราจริง